คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวหรือไปชมบรรยากาศชายแดนไทยเขมรหรือไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมไปดูชายแดนเขมร ไทยเขมรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นหลักหมุดนะครับ โอ้ตั้งแต่สยามประเทศกรุงสยามนู้นนะครับโอ้ยนานแล้วฝังเอาไว้นะครับ แต่เขมรก็ดันมาอ้างมาอวดว่าเป็นพื้นที่ของเจ้าของนะครับ อันนี้จะเป็นภาพของเขมรนะครับ ที่เขากำลังวางทุ่นระเบิดนะครับ ที่ได้มาจากไหนเห็นเขาบอกว่าไอ้คลิปนี้ก็เป็นคลิปของเขมรนะแต่ทีนี้เขมรลืมโทรศัพท์ถ่ายเอาไว้เรียบร้อยแล้วลืมโทรศัพท์เอาไว้ หรือโทรศัพท์ตกหล่น ทีนี้ประเทศไทยทหารไทยเราก็ไปเจอ ก็นำไปชาร์จแบตชาร์จอะไรมาดูข้อมูลวิธีการยังไง ก็เลยไม่เป็นความลับแล้วครับเขมรนะครับ วางทุ่นระเบิดนะครับพอถ่ายคลิปถ่ายอะไรเสร็จก็บังเอิญอาจจะตกหล่นหรือยังไงนะครับ โทรศัพท์เขมรนะ ทีนี้พี่ทหารไทยเราก็ได้มาแล้วก็ชาร์จแบตดูว่าเออยังไงยังไง ก็ได้ภาพนี้ออกมาครับ วิธีการวางทุ่นระเบิดของเขมรเขานะครับ โอ้จับได้คาหนังคาเขาเลย จะว่ายังไงล่ะเขมรนะครับ วิธีการวางทุ่นระเบิดของเขมรได้มาโดยไม่ตั้งใจครับท่านผู้ชม <laughs> ทำโทรพออีกคนหนึ่งก็เป็นคนถ่ายอีกคนหนึ่งก็บันทึกโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของโฆษกกองทัพบกนะครับ ผู้กองหญิงนะครับไม่อยากจะเอ่ยชื่อท่านนะครับ สวยนะครับโฆษกกองทัพบก ผู้กองหญิงนะครับร้อยโทร้อยเอกนะครับร้อยเอกหญิงของทัพบก สาวสวยนะครับ นี่เลย เก่งนะครับมันบอกว่าจบภาษามานะครับ เก่งภาษาอังกฤษนะพูดภาษาอังกฤษเก่งมากๆเลย ท่านโฆษกนายร้อยคนนี้นะครับ เก่งแล้วยังไม่พอยังสวยซะอีกนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ ที่มาชี้มือกับทหารเขมรนะครับ บรรยากาศตามแนวชายแดนนะครับ แต่ก็ไม่มีเสียงปืนแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เลยหน้าตานะครับ เอาจริงเอาจังนะครับ นี่เลยร้อยเอกหญิงกองทัพบกนะครับ สวยนะครับ บรรยากาศที่ชายแดนเราก็เงียบสงบนะครับ อันนี้เห็นจะว่าไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรกับฝ่ายทหารเขมรนะครับ เห็นบอกว่าชี้ไม้ชี้มือบอกให้ร้อยเอกหญิงบอกว่าบอกให้ทหารฝั่งไทย ฝั่งทหารเขมรนะกลับไปกลับไปนะครับ อันนี้มันเขตชายแดน เขตแดนไทยว่าอย่างนี้นะครับ นี่เลยชี้ไม้ชี้มือตรงนี้เลยนะครับ ร้อยเอกหญิงกองทัพบกฝั่งประเทศไทยเรานะครับ ก็นานๆที่จะมีทหารหญิงนะครับ ให้เราได้เห็นหน้าตานะครับ อันนี้จะเป็นแนวหลังครับท่านผู้ชม แนวหลังบริจาค เจ้าของร้านเถ้าแก่ร้านนะครับ ก็ใจดีกันทุกคนนะครับ ถ้าเป็นแนวหน้าแล้วก็บริจาคให้นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ เป็นร้อยๆ เป็นพันๆก้อนนะครับ หินอิฐบล็อกนะครับ นำไปสู่แนวหน้านู้นนะครับ ไปทำบังเกอร์บังอะไรอะประมาณนี้นะครับ ทั้งพวกไอ้อะไรนะ ลวดหนามอะไรก็บริจาคกันนะครับ จะซื้อก็ซื้อได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาก็ไม่ทันกินนะครับ นี่เลยนะครับ อิฐบล็อกนะครับ นำไปทำเป็นหลุมหลบภัย ทำบังเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับ พี่น้องชาวอุบลนะครับ ช่วยกันนะครับ คนละไม้ละมือช่วยกันนะครับ พอช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับ เราก็อยู่แนวหลังก็ส่งใจช่วยแนวหน้านะครับ เขมรอย่าไปเชื่อใจนะครับ เขมรก็คือเขมรนั่นแหละ ถ้าจะพูดถึงกับพวกนี้ พวกคนไม่ดีอะนะครับ เชื่อใจเขาไม่ได้หรอก ไม่ว่าตระกูลไหนก็แล้วแต่นะครับ โอ้ คือเขมรนะเป็นพวกคนที่เชื่อใจไม่ได้นะครับ พูดอีกอย่างหนึ่ง เวลาทำ ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นหนุ่มเมืองกาญ บ่าวเมืองกาญ โอ้ คงไม่ได้คบหากับชาวเขมรนะครับ โอ้ แต่ก็บางคนก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนเลวมาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ พี่น้องชาวเขมรเราก็บางคนก็น่าสงสารนะครับ พื้นที่ที่พี่น้องชาวเขมรมาปลูกบ้านปลูกอะไรอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็เป็น อันนี้ก็บริจาคนะครับ บริจาคเสาปูนนะครับ ก็พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ ทั้งเสาปูนทั้งอิฐบล็อกทั้งเหล็กนะครับ บริจาคให้พี่ๆทหารเอาไปทำบังเกอร์กันเอาไปประมาณนี้นะครับ เจ้าของร้านเถ้าแก่ก็ใจดีนะ พอส่งไปช่วยแนวหน้าแล้วโอ้ อันนี้ก็จะเป็นแนวหลังนะครับ ส่งมอบให้กับพี่ๆทหารอาจจะเป็นของกินของอะไรประมาณนี้นะครับ สาวๆสวยๆมาบริจาคนะครับ ให้กับ พี่ๆทหารที่อยู่แนวหน้ากันนะครับ โอ้ พี่น้องชาวไทยนะน้ำใจส่งสู่แนวหน้ากันเต็มที่เลยนะครับ คนที่อยู่แนวหน้าก็สู้ใจขาดนะครับท่านผู้ชมได้แรงอกแรงใจจากแนวหลังอย่างนี้โอ้ แนวหน้าก็สู้ขาดใจนะครับ จะเป็นหินบล็อกอิฐบล็อกนะครับ ส่งไป อย่างแนวหน้าไม่รู้จะทำอะไรบ้างแล้วนะครับ หลุมหลบภัยหลบอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แนวหลังครับท่านผู้ชม แนวหลังส่งใจช่วยนะครับ นี่เลยนะครับ ขณะไปกินข้าวเถ้าแก่ร้านขาย อาหารยังไม่คิดเงินเลยนะครับพี่ทหารไปกินข้าวกันนะจะทานข้าวกันนี่ เจ้าของร้านอาหารไม่คิดข้าวกันนะไม่คิดราคากันนะครับ อันนี้จะเป็นลวดหนามนะครับลวดกระจับ ลวดอะไรนะหีบเพลงอะไรประมาณนี้นะครับไปวางตามแนวชายแดนนะครับ ไทยกัมพูชาเนี่ยเชื่อใจไม่ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน่วยทหารเสนารักษ์นะครับ มี ป้ายแดงติดข้างๆน่าจะเป็นเสนารักษ์นะครับ มาช่วยกันนะครับ